โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม CookieRun Kingdom นะครับ อ่ะ วันนี้ก็มาเล่นโหมด หอคอยเค้กกันต่อแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้มาไต่ตั้งแต่ชั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นชั้น ยี่สิบเจ็ด ไปกันต่อนะครับ อ่า ก่อนที่จะไปเล่นกันต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวขอชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับเกม Cookie Run Oven Bake หน่อยเนาะ อ่า ช่วงนี้นะครับ อ่า Cookie Run Oven Bake เนี่ย อ่า ช่วงเนี้ยจะเป็นอีเวนต์ ตัวโรงเรียนร้างเขย่าขวัญใช่ปะ ที่แบบจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ห้องนะครับ ซึ่ง อีเวนต์นั้นผมก็ได้ทำจบไปที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่ห้องจนถึงชั้นสุดท้ายครับ ที่เป็น ด่านฟ้านะครับ แล้วก็เคลียร์จนได้ skin ล็อบบี้มา ซึ่งตั้งแต่ทำอีเวนต์นั้นจบก็ไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยครับ ก็เลย ช่วงเนี้ย อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือเดี๋ยวช่วงเนี้ยเดี๋ยวรออัปเดตใหม่นะครับ คาดว่าอัปเดตใหม่น่าจะมาประมาณ อาจจะมาวันจันทร์นี้นะ จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหา นะครับ หรือวันอังคารน่าจะไม่เกินนี้เนาะ ก็เดี๋ยว รออัปเดตใหม่ไปพร้อมๆกันเนาะว่า อ่า อัปเดตต่อไปเนี่ยจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับอะไร แล้วก็เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์เนี้ย เดี๋ยวคาดว่าวิดีโอ preview น่าจะมาแหละนะครับ เป็น preview อัปเดตครั้งต่อไปอะครับ ว่าอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวช่วง ระหว่างเนี้ย เดี๋ยววันนี้ผมลง CookieRun Kingdom ถูกปะ วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นทำคะแนนแลนเก่าแล้วกัน เดี๋ยว Oven Break เนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวจะหาอะไรเล่น ขั้นไปพลางๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป อ่า คุกกี้ challenge นะครับ มีคุกกี้ challenge ก็คือมี challenge ของคุกกี้ตัวตัวหนึ่งที่โหมดยากผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ซึ่ง เวลาก็ใกล้จะหมดละนะครับ ก็หมดปลายเดือนนี้เนี่ยแหละนะครับ ก่อนอัปเดตใหม่จะมา ก็เดี๋ยวอันนี้ผมน่าจะลงวันศุกร์ น่าจะลงวันศุกร์นี้นะครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับ ก็รอติดตามได้ แต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย วัน ในวันพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลง อ่า ทำคะแนน <laughs> ทำคะแนนแลนเก่าแล้วกันนะครับ จะเป็นเซตอะไรก็รอติดตามนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวมาเล่นชั้น ยี่สิบเจ็ด ต่อนะครับ อ่ะ คะแนนเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวพลังต่อสู้แนะนำยัง ยังอยู่ในเกณฑ์สู้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ลุยเลย
ฉันจะนำทองพลังแห่งท้องทะเล
ผมว่า speed หนึ่งจุดห้าไปเลยดีกว่า จะได้ไปแบบเร็วๆ
ก็คอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด ใจจะนำทอง พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ ไปฝึกมาใหม่นะ
อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆอ้าวอันนี้เป็น พี วี พี ใช่ป่ะอ่ะเป็น พี วี พี
ในที่สุดก็ถึงคราวใช้เวทมนต์จริงๆสักที อย่ายั่วโมโหลำแสงคุ้มครอง
ใจจะนำทอง พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิแสงคุ้มครองมันแห้ง ทำได้ดีนะ
อ่าอีกกี่ชั้นนะ มันจะมีหีบให้เปิดอ๋ออยู่ชั้นที่สี่สิบเอ็ดนะฮะ อยู่ชั้นสี่สิบเอ็ด กุญแจไม่รู้น่าจะไปถึงหรือเปล่านะ กุญแจอาจจะหมดก่อนก็ได้ อ่า อันนี้คือหลักแสนละสำหรับ อ่า พลังต่อสู้นะฮะ ที่แนะนำอันนี้คือหลักแสนละ จะพยายามไปให้ได้ลึกที่สุดเนาะ
พลังแห่งท้อง
จะพยายามไปให้ได้ชั้นที่สูงที่สุดอะ
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
เท่าที่ทำได้อะครับ เท่าที่ตัวเองทำได้
ใจจะนำทอง พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
เหล่าผีเสื้อกลิ่นหอมก็บินมาแสดงความยินดี
แล้วก็เก็บตัว ดาวลูกกวาดด้วยนะเนี่ย เอาไว้อัพ อ่า ไว้อัพคุกกี้ด้วยครับ โอ้อันนี้แสนห้าพันนะ พลังต่อสู้แนะนำ ชั้นสามสิบ
ใจจะนำทอง พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด ใจจะนำทอง
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
พลังแห่งท้องทะเล
ความเชื่อมั่นอันหนักแน่น ช่วยให้เราเข้าใจกันและกันเสมอ
สามสิบเอ็ด อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ต่อสู้ด้วยคุกกี้สายรักษา ไม่เกินศูนย์ อ๋อ คือ ก็คือหมายความว่าในด่านเนี้ย อ่า เขาไม่ให้ใช้สายรักษา ผมมีสายสำรองอยู่ <laughs> เป็นสาย sup น่าจะ น่าจะใช้แทนได้เนาะ สาย support
ฉันจะส่องทางให้ เดินตามมาดีๆนะ
ก็คือในด่านเนี้ยไม่ อ่า ไม่ให้ใช้ตัวสายรักษานะครับ งั้นเอาสาย support แทนแล้วกัน เขาบอกว่าใช้ได้สาย support ไม่เกินศูนย์ตัว ก็คือหมายความว่าไม่ให้ใช้เลยครับ
แสงสว่างจงนำทาง
คอมันแห้ง
ก็เลยต้องเอาสาย sup ออก
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
พลังแห่งท้องทะเล
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
พลังแห่งท้องทะเล
แสงสว่างจงนำทาง
เดี๋ยวต้องดูชั้นต่อๆไปด้วยครับว่า อ่า จะเป็นเหมือนชั้นนี้เปล่า
ประมาณนี้ก็คงพอช่วยได้ใช่ไหม
แบบใช้สาย support ไม่ได้ฮะ เอ้ย สาย สายรักษา อ่า เหมือนกันนะครับ สายรักษาไม่เกินศูนย์ตัว อ่ะ ลุยต่อครับ ก็ใช้สาย support ไปแทน
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง ลองหนีดูสิ ก็คอมันแห้ง
พลังแห่งท้องทะเล
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ
<laughs> ตะเกียงของฉันไฟไม่ดับจริงๆด้วย
สามสิบสาม เวลาซีซั่นนี้ก็เหลืออีกประมาณ สามสิบสามวันนะ ก็ถือว่ายังเหลืออีกหลายวัน ซีซั่นหนึ่งหลายวันเลยไง อ้าว รอบนี้ รอบนี้สายซุ่มโจมตีไม่ให้ใช้ครับ สายซุ่มโจมตีก็คือตัวนี้ปะที่เป็นรูปดาบ แป๊บนึงนะฮะ โอเคใช่นะครับ รู้สึกสายสะอาสายรักษาอ่ะใส่ไปได้ละ
ขอเชิญเข้าสู่สวนสนุกของฉัน
โอเค อ่ะไปต่อครับ เอาตัวลดข้าวไลมาแทนครับ แทนแวมไพร์
ใจจะนำทาง
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
ใจให้ดีเจ้าหนู
เริ่มขบวนพาเหรด
ใจจะนำทาง
พลังแห่งท้องทะเล
จะมีไหมแบบ ใช้สาย
ลองหนีดู
สายแทงไม่เกินหนึ่งอ่าไม่เกินศูนย์ตัว
เริ่มขบวนพาเหรด
คิดว่าจะมีไหม อาจจะมีก็ได้นะ อาจจะ
สิ่งเดียวที่เหลือในสนามรบ คือผู้ชนะเท่านั้น
สามสิบสี่ ตอนนี้กุญแจเหลือสามสิบอันนะครับ อ่าซุเหมือนเดิมนะครับ ซูมโจมตีไม่เกินศูนย์ตัวนะครับ ก็ต้องใช้ตัวอื่นไปแทน เนี่ยครับ สายสายป้องกัน แต่ผมเรียกว่าสายแท้งไง เห็นขึ้นเป็นรูปโล่อะครับ
ใจจะนำทาง
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
ใจให้ดีเจ้าหนู
เริ่มขบวนพาเหรด
ใจจะนำทาง
ลองหนีดูสิ
พลังแห่งท้องทะเล
ใจให้ดีเจ้าหนู
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิ
ใจจะนำทาง
พลังแห่งท้องทะเล
ใจให้ดีเจ้าหนู
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิ
ใจจะนำทาง
พลังแห่งท้องทะเล
สิ่งเดียวที่เหลือในสนามรบ คือผู้ชนะเท่านั้น
อ่ะ ต่อไปนะครับ สามสิบห้า อ่ะ ยังเหมือนเดิมนะครับ อ่า ซุ่มโจมตียังไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็น พี วี พี
จะแสดงพลังแห่งท้องทะเลให้ดูนะ
มันยั่วโมโหนำแสงคุ้มครอง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด
ใจให้ดีเจ้าหนู
ทำได้แล้ว
เหลือสิบแปดอันนะฮะกุญแจต่อไปสามสิบหก อ่ารอบนี้เป็นสายระเบิดแล้วครับ เอ่อสายอะไรไปแทนได้มั่งเนี่ย
โอ้ยรำคาญ ต้องสู้จริงๆเหรอ
อืม ก็ต้องเอานางฟ้าทะเลออก
หลบไปเจ้าหนู
โอเคได้ครับเอาข้าวลายมาแทนนางฟ้าทะเล
ใจจะนำทอง
ลองหนีดูสิ
ใจให้ดีเจ้าหนู
คอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิ
ใจจะนำทอง
คอมันแห้ง
ใจให้ดีเจ้าหนู
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
ใจจะนำทอง
ใจให้ดีเจ้าหนู เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
ความเชื่อมั่นอันหนักแน่น ช่วยให้เราเข้าใจกันและกันเสมอ
เหลือสิบสองอัน อ่า ด่านหนึ่งใช้หกกุญแจเนาะ หก น่า อ่า น่าจะเล่นได้อีกสองด่าน ก็น่าจะจบพาละ ก็คือสามเจ็ดกับสามแปดนะฮะ แต่ก็ไปยังไปไม่ถึงตัว ตัวหีบนะ หีบนี่ใช้กุญแจเยอะในการเปิด อ่ะ ตอนนี้เล่นได้อีกสองชั้นนะครับ
ใจจะนำทอง
ลองหนีดูสิ
ใจให้ดีเจ้าหนู
ก็คอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด
หลังจากนี้ก็ รอกุญแจชาร์จเหมือนเดิมนะครับ
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
แล้วก็มาเล่นใหม่
เจ้าหนู
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
ใจจะนำทอง
ใจให้ดีเจ้าหนู เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
จะมาเล่นอีกใช่ไหม
อ่ะ สุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมเลือกสามแปดขีดหนึ่งหรือขีดสอง เอาขีดหนึ่งแล้วกัน รอบนี้สายป้องกัน ผมว่าละ ก็คือ แทงนั่นเองครับ ก็ต้องเอาออก เอานางฟ้าทะเลมาแทนได้ไหม อยู่ข้างหน้า
จะแสดงพลัง
โอเคได้ครับ
แห่งท้องทะเลให้ดูนะ
อ่ะ สุดท้ายนะครับ สำหรับ part วันนี้
ลองหนีดูสิ
ใจให้ดีเจ้าหนู
ก็คอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ ก็คอมันแห้ง
ใจให้ดีเจ้าหนู เริ่มขบวนพาเหรด
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ ก็คอมันแห้ง
โอเค
อืม ทำได้ดีนะ
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กับเกม CookieRun Kingdom นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็โอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมลง Oven Break นะครับ Cookie Run Oven Break เป็นทำคะแนนแลนเก่าแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็หาเล่นๆไปพลางๆก่อนนะครับ ระหว่างรออัปเดตใหม่นะครับ ที่จะมาในปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ